อ่า ปั๊บโอ้โหลูกนี้ วัชรสิงห์เพชรทูลโหโดนทัศนันจะมอบวุฒิพรยิงไกลครับมาตรงนี้ เกือบไป ฟุตบอลสิบเอ็ด
เดี๋ยว
สิบเอ็ดคนเนี่ยโหวันที่สิบหกเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับ
ครึ่งหลังตัวสำรองต้องไปตรงนู้นบ้างนะ ฮะมันจะเปลี่ยนนี่ได้ดิ
แต่ละทีมก็โห
เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อนถ้าเขาไม่เปลี่ยนเราก็ไม่ต้องไป
ทัศนันจะมอบบังพลิกออกมาได้ไหม
เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนผู้เล่น
ไม่ผ่านโกมินแสนสุขครับสกัดออกมาไกลเลยครับ สามต่อ สองครับ เอาสี่ครับสี่ สี่ต่อ สองครับยังนำอยู่อบตวังควง
ไม่แต่เขาแต่เขาไม่มาทั้งนี้ก็ไม่เป็นไร เออ
สีน้ำเงินสีชมพูเทศบาลบ้านพรานครับ ปีหน้าเป็นเจ้าภาพใช่ไหมบ้านพราน
อายุ
ผมลิขิตศิรินาถครับเปิดตรงนี้ขึ้นมาให้ รัชนนท์จีนเพชรไปทางแคบไม่ผ่านเผอิญมูลกันหาทำบอลออกไปครับ รัชนนท์มาให้ผมลิขิตศิรินาถ ผมลิขิต พอขวาว่าทัศนันพาบอลหนีเร็วแล้วบังได้ด้วยจ่ายเร็วออกขวาไป ให้กับรัชนนท์จีนเพชร ไม่ได้ครับตรงนี้ออกไปไกลนะครับ ขอบอลด้วย ยิงมามาประตูเซฟได้ครับลูกนี้ สุปกรณ์โอ้โหบินได้สวยมากต้องจับภาพนี้ได้ว่า สุดยอด สวยครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือเล่นอินเทอร์เน็ต Facebook ได้อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าฟุตซอลกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครั้งที่สิบหกเว้นวรรคตำบลเขาคิริส เราจะเริ่มลง YouTube คืนนี้นะครับ มันจะกู้พักไปหน่อยแบตมันร้อน อากาศมันร้อนครับ อุดมคุ้มวงครับอุดมมา ไม่ผ่านสุภกรก้อนแว่นครับยิงทันทีครับโกมินแสนสุขมาประตูฝั่งนี้ก็ super save เหมือนกันครับ ชัดชัยจีนเพชร วุฒิพรเกี่ยวบอลลงได้แต่เอาไม่ทันครับบอลออกไปครับ บอลขึ้นไปที่พระเอิญบอลเกี่ยวพลิกออกมา จ่ายริมเส้นมาให้โกมินแสนสุขยิงทันทีครับประตูเซฟออกมาได้อีก ชัดชัย เปิดไม่ทะลุครับ เอาไปนะครับตรงนี้อุดมคุ้มวง ติดผมลิขิตศรีนาถ สกัดมาโดน อุดมคุ้มวงออกไป ทางอบตวังควงจะได้เล่นลูกนี้ขึ้นมาครับ ฉัดฉายจีนเพชรมาให้รัชนนท์จีนเพชร ยิงไกลเข้ามามาเฉียดเสาสองไป ตามอยู่ครับสองต่อสาม ขออภัยครับสองต่อสี่ครับ สีน้ำเงินนำอบตวังควง สีชมพูเทศบาลบ้านพราน อุดมเปิดมาทางแคบตวัดเข้ากลางสวยครับตรงนี้อุดมยิงทันทีครับแม่พระเอิญมุกันหามาเฉียดเสาสองไปนิดเดียว เริ่มเกมใหม่ครับอ้าว
ดีเอกดีดี
เป็นเหมือนกันเนี่ย
ดีไว้ดีไว้ ดีไว้ไว้
สองต่อสี่ มีโอกาสทั้งคู่ครับทั้งทีมที่จะนำห่างและทีมที่จะตีเสมอ อุดม เอาบอลลงได้ครับยิงมุมแคบ สามดาบสองได้ไหมไม่ได้ครับเผอิญจิ้มมาให้อุดม กระชอกมาแถวสองมาวัชรสิงห์เพชรทูล ซัดด้วยเท้าซ้ายหักข้อมากไปครับ เริ่มเกมกันหน่อยครับทางฝั่งอบตวังควงมาที่วุฒิพรส่องแสง
เขาสองปี
วุฒิพรบังพลิกออกขวามาโอ้โห
ขอโทษครับขอโทษครับ